มกราดวงชะตามีโอกาสได้เงินเข้ามาก้อนใหญ่ เนี่ยไพ่10เหรียญน่ะคือเศรษฐีเงินล้านกิจการดีนี่คือเหตุการณ์ปัจจุบัน ไพ่เงินล้านเข้ามาดีไม่ดีที่อยู่ที่ใหม่เรามีโอกาส ให้โชคเราด้วยถูก หวยอีกทีเนี่ย แต่ลุงจะบอกให้นะถ้าเป็นไปได้ถ้าเราจะย้าย
อืม
อันดับแรกคือรถเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเฟืองท้าย เอาของเก่าออกไปของใหม่แล้ว ทะเบียนรถเอามาซื้อหวยได้เสี่ยงโชคได้
อืม
เพราะว่าโชค10เหรียญคือเงินก้อนใหญ่ นี้ลุงจะบอกให้แผ่นดวงเนี่ยช่วง เดือน เมษาที่ผ่านมาลุงเอาเข้าไปพุทธาภิเษกเสาห้าที่วัดป่าพุทธารามนะหล่อพระประธานนะลุงเอาแจกคนที่มาเปิดดวงให้นะ
อืม
ลุงก็เอาของลุงอ่ะเหลือของลุงก็เอามาใส่ของเก่าลุงเอาที่ลุงนะเอาใส่กระเป๋าของใหม่ลุงมาใส่ปุ๊บลุงอธิษฐานจิต
อืม
ซื้อลอตเตอรี่ หวยดิจิตอล เป๋าตังได้มา18ใบ
อืม อืม
เนี่ยนี่ บทสรุปก็คือ ตำแหน่งการงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เปลี่ยนแปลงมั่นคง มกราดวงชะตามีโอกาสได้เงินเข้ามาก้อนใหญ่ เนี่ยไพ่10เหรียญน่ะคือเศรษฐีเงินล้านกิจการดีนี่คือเหตุการณ์ปัจจุบัน แต่ธันวาปีหน้าก็คือถ้าเป็นไปได้คือช่วงระยะนี้ก็ย้ายเปลี่ยนแปลงเราก็จะเป็นการดีอย่าไปอยู่กับที่จนไปถึงสิ้นปีมันจะเจ็บป่วย นี่คือเหตุการณ์ปัจจุบัน มีอะไรถามเพิ่มเติมได้ ถ้าดูตามเดือนนี้ให้ย้ายให้เปลี่ยนแปลงที่หลับที่นอนใหม่นะถ้าดูปีนี้เพราะปีนี้มันเป็นธันวาเนี่ย
อืม
เราอย่าไปหยุดกับที่ถ้ามีโครงการจะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนปุ๊บดวงชะตาเราพลิกจากร้ายกลายเป็นดีเลย นี่คือปีนี้ ถ้าเราก็ปีนี้ก็ปีหน้าเพราะว่าเรามาดูปลายปีลุงจะดูให้ไปถึงปีหน้ามกราคมพาระหว่างเรื่องการทรยศทางหลัง มกรากุมภามีนา ยานพาหนะเดินทาง ต่างถิ่นแดนไกลมกรากุมภามีนาเมษา พฤษภาระวังเรื่องอุบัติเหตุ พอหลังจากพฤษภามิถุนาดวงชะตาเราดี จะมาระวังอีกทีก็คือ ธันวาปีหน้านี่บทสรุปดี มีอะไรถามเพิ่มเติมได้ มีอะไรถามเพิ่มเติมได้
คือหนูอ่ะมีแผนคือมันยังลังเลยังสับสนอยู่คือช่วงเนี้ยร้านที่หนูขายของอ่ะมันไม่ค่อยดีแล้วค่าเช่ามันก็สูงหนูก็ลังเลระหว่าง หนูจะย้ายที่ไปหาที่ที่ถูกกว่า
อันนี้ลุงแนะนำให้ย้ายเลยเปลี่ยนเลยจะอยู่กับที่เราแย่
อืม
ถ้าเราอยู่ถ้าเราไม่ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงนะอย่างโครงการโปรเจกต์เปลี่ยนแปลงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายตำแหน่งพลิกจากร้ายกลายเป็นดีเลย ถ้าเราย้ายปุ๊บ มกราเงินเราเข้ามือเต็มไม้เต็มมือเลย เนี่ยนี่ลุงท่านให้ลุงดูตรงนี้คือให้ย้ายให้เปลี่ยนแปลงเตรียมตัวย้ายได้เลย ยิ่งปีหน้าเราจะย้ายปุ๊บดวงชะตาเราดีเลยการค้าขายงานขยับขยายเต็มไม้เต็มมือ เพราะบทสรุปมันเป็นไพ่ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่ย้ายถ้าเราอยู่กับที่แล้วมันหนัก หนัก แฮงแมนถ้าไปอยู่กับที่ยึดติดอยู่กับที่ ไพ่ใบนี้คือมันเป็นความหมายมัน ไม่สร้างความเจริญให้กับเรา แต่ถ้าโครงการโปรเจกต์ให้ The Tower คือการเปลี่ยนแปลงแล้วย้ายที่ย้ายตำแหน่ง แต่ปักหักพังสิ้นสุด พอปุ๊บดวงชะตาดีให้เราดูตำแหน่งที่มัน จะเป็นไป พอ เรามีโครงการธันวานี้คิดอยากจะเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเราไปยึดติดตำแหน่งมันก็เดิมๆแต่ถ้าเราเปลี่ยนแปลงปุ๊บ ให้เงินล้านเข้ามาดีไม่ดีที่อยู่ที่ใหม่เรามีโอกาส ให้โชคเราด้วยถูก หวยอีกทีเนี่ย แต่ลุงจะบอกให้นะถ้าเป็นไปได้ถ้าเราจะย้าย อันดับแรกคือรถเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเฟืองท้าย เอาของเก่าออกไปของใหม่แล้ว ทะเบียนรถเอามาซื้อหวยได้เสี่ยงโชคได้ เพราะว่าโชค10 เหรียญคือเงินก้อนใหญ่ นี่ลุงจะบอกให้แผ่นดวงเนี่ยช่วง เดือน เมษาที่ผ่านมาลุงเอาเข้าไปพุทธาภิเษกเสาห้าที่วัดป่าพุทธารามนะหล่อพระประธานนะลุงเอาแจกคนที่มาเปิดดวงให้นะ ลุงก็เอาของลุงอ่ะเหลือของลุงก็เอามาใส่ของเก่าลุงเอาที่ลุงนะเอาใส่กระเป๋าของใหม่ลุงมาใส่ปุ๊บลุงอธิษฐานจิต ซื้อลอตเตอรี่ หวยดิจิตอล เป๋าตังได้มา18 ใบ เนี่ยนี่ ลุงจะบอกให้ดวงตาเราพกไว้ เปลี่ยนแปลงเลยเปลี่ยนเลยเงินงานมีอันนี้ไม่ใช่ว่าไปยุให้ทำอะไรส่งๆเพราะเราดูดวงเนี่ย เราดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง คนที่ดูดวงเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นคน โง่หรือเป็นคนอะไรนะเป็นคนที่ไม่ประมาทเป็นคนที่ฉลาดรู้จักวางแผนชีวิต เราเกิดในโลกธาตุโลกธรรมเราทำธุรกิจเราต้อง อาศัยดวง คนเราไม่รู้ดวงชะตาตัวเองอ่ะทำไปเหนื่อยแทบตายมันก็ไม่ประสบความสำเร็จ ลุงเคยเห็นคนมาหลายคนแล้ว ที่บอกว่าลิขิตฟ้าไหนจะสู้มานะตนอ่ะทุกวันนี้ลุงเห็นคนพวกนั้นมันก็ยัง เดินย่ำต้อยอยู่แบบเดิมๆอยู่ แต่คนที่มาดูดวงลุงไป มีธุรกิจการ ขยับขยายใหญ่ทุกคนถ้าเราเปลี่ยนแปลงปุ๊บเราดูไว้อันนี้ลุงแนะนำถ้ามีโครงงานจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนร้านเปลี่ยนกิจการปรับปรุงใหม่
อืม อืม
ดวงเราไปได้สวย เปลี่ยนปุ๊บ พอเข้ามกราเงินมาเต็มไม้เต็มมือ เนี่ยลองดูนะ
อืม
ลองเอาไปวางแผนดู ดูไว้เพื่อจะเป็นแนวทาง
อืม
เนี่ยนะเดี๋ยวลองดูช่วงอายุให้อีกทีนึง แผ่นดวงที่ลุงเปิดให้เอาพกไว้ทำธุรกิจการเอาใส่กระเป๋าตังค์หรือว่าใส่ เจ๊ที่เราเก็บเงินเก็บทองอะไรพวกเนี้ย ได้แผ่นดวงก็คือ พระบิดามารดาเวลาเราทุกข์ถูกท้อให้เรานึกถึงพ่อแม่เรานั่นแหละ ไม่มีพระอะไรไปเสริฐไปมากกว่าพ่อแม่เราหรอก
ค่ะ
ไม่คือเราเขียนชื่อจริงนามคุณจริงมาเลยนะชื่อจริงนามคุณจริงแล้วก็วันที่
อันนี้ค่ะ
นามคุณ
นามสกุลหนูไม่มี
หนูไม่มีอ๋อ
ใช่
เราเกิดที่ไหนล่ะ
เกิดที่กาญค่ะ
การ
ใช่เป็นชาติพันธุ์หน่อย
อ๋อชาติพันธุ์
ใช่
กาญจนบุรีน้ำหวานเอาชื่อนี้เลยนะ แล้วก็เกิดวัน
อันเนี้ยชื่อในเอกสารแต่ถ้าพ่อกับแม่เรียกจะชื่ออีกชื่อหนึ่งชื่อวาลิน
อ๋อไม่เป็นไรเอาชื่อเอกสารเนี่ยดีแล้ว น้ำหวาน แล้วก็ เกิดวันที่
อันนี้ไม่รู้วันที่แต่รู้เป็นข้างขึ้น11ก่อนถึงวันพระ4 วัน
เดี๋ยว
พฤษภา
เดี๋ยวลงเดือนอะไร
เดือนพฤษภา
เดือนพฤษภา เวลาหาลัคนามันค่อนข้างจะยาก แผ่นดวงนี้พกไว้เป็น
ปี 2545ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเดือนพฤษภาขึ้นข้างขึ้นเท่าไหร่นะ
11
11ค่ำนะขึ้น11ค่ำใช่ไหม
ขึ้น
ขึ้น
ข้างขึ้น11อะค่ะ11ค่ำใช่
11ค่ำ11ค่ำ
แล้วก็พ่อบอกว่าก่อนถึงวันพระ4 วัน
ก่อน
ถึงวันพระใหญ่4 วัน
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงจะได้ไล่ดูให้
ค่ะ
ข้างขึ้น11ค่ำ
เดือนพฤษภา
เดือนพฤษภา
วันพุธค่ะ
แต่หน้าเราหน้าบรรพุธนั่นแหละลุงดูหน้าบรรพุธแต่ลุงจะไล่ดูว่า เราจะเกิดตรงวันที่เท่าไหร่ที่มันขึ้นกับ นี้ เดือน7ปีมะเมีย ปีมะเมียนี่น่าจะใช่มันแต่
เดือน7เหรอ
เดือน
เดือน5นะคะเดือนพฤษภา
พฤษภาคมนี่ไง แต่ถ้าจันทรีมันเป็น
อ๋อ
เป็นเดือน7ถ้าจันทคติ แต่ถ้า ปฏิทินมันก็จะเป็นเดือน5มันอันดับเดือน5แต่ถ้าจันทรคติมันก็
อืม
ถ้าโหราศาสตร์หรือไทยหรือทางเนี้ยมันก็จะเข้าเดือน7เนี่ยเพราะว่ามันขึ้นเดือน7วันที่
เดือนเจ็ด
พุธกลางวันแต่นี่ลุงว่า นี่แหละของเราวันพุธกลางวันอ่ะหน้าเราวันพุธ11ค่ำ11ค่ำ11 12 13 14 15 15เวลา
11ค่ะ11 โมงเป๊ะ
11 โมงเป๊ะ นี่แหละของเรานี่แหละ11เอาชื่อน้ำหวานนี่เลยนะเอาชื่อที่เราใช้ในเอกสาร
ค่ะ ค่ะ
พกไว้ที่พ่อแม่ตั้งให้ใช่ไหม พ่อแม่ตั้งให้พ่อแม่ตั้งชื่ออะไรบ้างวะ
ชื่อวาลินค่ะ
พ่อแม่เรียกเรานะเอาว่า
ใช่ค่ะแต่น้ำหวานอันนี้คือคนอื่นเขาตั้งให้
แล้วเอาชื่อพ่อแม่ดีกว่าดูก่อนผมจะดูให้ พุธกลางวัน บริวารอายุเดชศรีมูละ อุตสาหะมุนตรี ราชินี ชื่อวาลินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บริวารอายุ เดชศรี เอานี้แหละ เพราะว่าชื่อวาลินเนี่ยมันเป็นชื่อที่ดีเพราะสตรีมันต้อง มีตำแหน่งเป็นสี นี่คือตามดวงชะตาหรือชื่อเรานะ มันได้ทั้งวอแหวนได้ทั้งรอเรือ ชื่อวาลินเนี่ยแล้วลุงทำให้ใหม่ ไว้ไปไหนมาไหนมีดวงติดตัว ชีวิตคนเราเกิดมาดวงชะตาต้องเปิด ดวงไม่เปิดดวงปิดคิดทำอะไรก็มีแต่อุปสรรค แผ่นดวงเนี่ยพกไว้ แผ่นดวงก็คือพระบิดามารดา มันก็คือตัวแทนของพ่อแม่เรานั่นแหละ บางคนเราเกิดมา พ่อแม่อาจจะไม่ได้ดูแลหรือว่าพ่อแม่อาจจะพลัดพรากจากแต่เขาก็ให้ เราเกิดมามี สองขา สองแขนปัญญาเราก็ไปพึ่งพาตัวเอง ผลถ้าคิดได้อย่างนี้มันก็ดีมันก็คือมันจะทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง แผ่นดวงก็คือพระบิดามารดา พกไว้ ขนาดคนที่เกิดมาหาจุดเกิดไม่มี แต่บางทีทำแผ่นดวงไปก็ทำมาทำธุรกิจค้าขายเจริญรุ่งเรืองก็มีนะ นี่ลุงก็จะทำให้ ถ้าดูตาม ลัคนาเราก็อยู่ราศีสิงห์ แต่อาทิตย์เราอยู่ราศีพฤษภ เราก็เกิดราศีพฤษภดวงหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคโพยภัย แผ่นดวงก็พกไว้ ไปไหนมาไหนมีดวงติดตัวทุกสุขท้อใครนึกถึงพ่อแม่เรานั่นแหละ คนที่เขามาเปิดดวงช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขาบูชาแผ่นดวงไปพกพาเขาทำธุรกิจเจริญรุ่งเรืองหลายคนแล้วนะ แต่ถ้าเราไม่อยากจะได้ก็ไม่เป็นไรหรอกเอาแต่แผ่นดวงไปก็พอ เพราะแผ่นดวงชุดนี้ลุงไปปลุกเสกเสาห้า เนี่ยลุงที่เอาไปบูชา ของลุงถูกลอตเตอรี่น้ำกว่าบาท แผ่นดวงไม่ใช่พุทธะนะไม่ใช่ไสยะ แต่เป็นพระบิดามารดา เราพกไปใส่กระเป๋าตังไปไปไหนมาไหน จะได้ไปกับดวงทำมาค้าขายก็ นี่ใครจะซื้อรถเก่าคันเก่าลุงก็ บอกได้นะลุงขาย300,000แต่ถ้านั้นต่อได้รถคันเก่าลุงใช้มือเดียว ลุงซื้อคันใหม่ลุงถูกลอตเตอรี่แล้วลุงก็เลยซื้อคันใหม่ เพื่อจะเอาไปทำมาค้าขายขายรถขายขาย ของขายอะไรพวกเนี้ย ใส่หลังคาเคลลี่บอยไว้ให้อย่างดีเลย ครับพวกที่อยากจะไปขับทำมาค้าขายรถลุงใช้มือเดียว ขาย300,000อีซู โกซีรีส์ปี07เผื่อเพื่อนๆหรือใครอยากจะซื้อรถมือสองไปทำมาค้าขายขายเสื้อผ้าขายอะไรพวกเนี้ย มาซื้อต่อลุงได้ เพราะลุงซื้อคันใหม่แล้ว เดี๋ยวหยิบไพ่ดูถ้าดูตามดวงชะตา12ราศีดวงชะตา ราศีพฤษภดวงดี เงินงานกิจการ สามารถที่จะมีรถมีบ้านกิจการมั่นคงตอนนี้คนราศีพฤษภดวงหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคโพยภัย อายุเราก็22ปีเดี๋ยวหยิบไพ่ดูกรรมใหม่ เรายังไม่เคยมาหยิบไพ่ใช่ไหมล่ะ
เคยรอบหนึ่งค่ะ
เคยรอบหนึ่งแต่ช่วงนั้นปริ้นไม่ออก
ใช่ ใช่
รายได้ก็ยังไม่พอกิน คนบางคน ทำบ้างไม่ทำบ้างเนี่ยเปิดดวงชะตาทำไม่พอได้ก็ได้ทำไม่พอรวยก็รวย มันอยู่ที่บุญวาสนาเราก็ทำใน การดีเราด้วยเราเป็นคนราศีพฤษภ คนราศีพฤษภนี้คือธุรกิจการงานอะไรเราที่จะเหมาะสมนะ ธุรกิจเกี่ยวกับอุปโภคบริโภค ราศีพฤษภคืออาหารการกินของสวยของงาม หรือเสื้อผ้าอาภรณ์อะไรพวกเนี้ยทำ เป็นแม่ค้าขายอาหารเนี่ยเคยสังเกตไหมคนบางคนทำอาชีพไม่ถูกโฉลกตัวเอง ทำยังไงก็ไม่ประสบ เป็นแม่ค้าปากหมาลูกค้าก็ยังเยอะเนี่ยเราทำเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับอาหารได้ ถือว่าบุญวาสนาเราก็ทำเกี่ยวกับพวกนี้ดีดูตนุเหตุการณ์ปัจจุบันดุงเปิดดวงให้ไปถึงปีหน้าเลยนะไม่แนะนำให้ดูบ่อยไพ่ยิปซีใช้มือซ้ายเปิดแบบนี้ครับ ไพ่ใบนี้คือการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายตำแหน่งจากร้ายกลายเป็นดีบางทีเราก็อย่าไปยึดติดอย่าไปคิดห่วงหาอาทรอย่าไปอาวรณ์กับสิ่งที่เราเคยเป็นนะ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะปรับปรุงกล้าที่ยอมเสียบางอย่างปล่อยวางบางเรื่องก็แล้วจะดีเพราะไพ่แบบนี้บางทีเราจะไปอยู่แบบเดิมๆไม่เพิ่มเติมอะไรมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จต้องเปลี่ยนแปลงต้องยอมเสียตำแหน่งเปลี่ยนนะย้ายที่อยู่ปูที่นอนใหม่ก็จะเป็นการดีตนุกระดุมพระดูการเงิน การเงิน ไพ่ใบนี้ ไพ่เดอะมูนคือให้ระมัดระวังเพราะไพ่ใบนี้มันเป็นความหมายอย่าไปหลง เชื่อใครเป็นง่ายๆอย่างพวกคอลเซ็นเตอร์หรือการหลอกลวงอะไรพวกนี้อย่าให้มีความโลภเพราะไพ่ใบนี้บางที หมาจิ้งจอกหลอกลวง คือลุงก็เป็นห่วงบางทีทุกวันนี้ก็พวกคอลเซ็นเตอร์อะไรพวกการสื่อออนไลน์เข้ามาหลายอย่างเราก็อย่าไปเชื่ออย่าไปมีความโลภให้เรามาระวังไว้การเงินเราระวังเรื่องการสูญเสียอย่าไปค้ำประกันใครให้ระวังให้รักตัวเองไว้ตนุกระดุมพระสาชะ ดูการเดินทาง สหชะคือการเดินทางการเปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายตำแหน่งแล้วดีนะเพราะว่าไพ่ควีนถือเหรียญเนี่ยควีนคือเจ้าของกิจการหรือการงาน ถ้าเรามีโครงการที่จะทำกิจการหรือ ทำธุรกิจกิจการของเราเนี่ยทำเป็นหัวหมาดีกว่าเป็นหางราชสีห์ต้องทำเป็นของตัวเองถึงทุนไม่มีก็คือเริ่มต้นจากศูนย์ ก็จะเป็นได้นี่คือลุงจะบอกให้ลุงเปิดดวงชะตาให้คู่รักคู่ครองคู่หนึ่งจากที่เขาไม่มีอะไรเริ่มต้นจากศูนย์นะทำเป็นดวงให้แต่เขาบูชา แผ่นทองไปทุกวันนี้มีเงินเปิดเป็นเจ้าของสวนมะนาวเป็นเจ้าของธุรกิจคูวิลล่านี่อายุเท่าๆพวกเรานี่แหละ คู่ครองอยู่กันมาเนี่ย แล้วคนราศีพฤษภที่ผ่านไปเนี่ยเขาก็มีธุรกิจมั่นคงอันนี้ลุงเปิดดวงให้นะเปลี่ยนแปลงกับแขกขยายทำกิจการของตัวเองแล้วได้ดีสามารถที่จะภาคภูมิใจในสิ่งที่ทำมาได้คือต้องย้ายเปลี่ยนแปลงตนุกระดุมพระสาชะพันธุ บ้าน ตำแหน่งพันธุบ้านที่อยู่ที่อาศัย ความคิดเห็นไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นก็เราก็ไม่ต้องมายึดติดไปคิดมากบางทีความคิดเราหรือบางครั้งอาจจะมีปัญหา เช่นผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่อาจจะความคิดขัดแย้งเป็นเรื่องธรรมดาบางทีต้องหันหน้าเข้าคุยกันปรึกษาหาเรื่องแก้ไขค่อยๆเป็นค่อยๆไปใจเย็นๆตำแหน่งบ้านหรือพ่อแม่เนี่ยอาจจะมีความคิด ขัดแย้งกันอยู่บ้างแต่มันก็ไม่ได้ร้ายแรงตนุกดุมพระสะชะพันธุปุตตะ ดู ปุตตะโครงการโปรเจกต์ ปุตตะลูกหลานวง ลูกหลานบริวารหรือโครงการโปรเจกต์สิ่งที่เราจะ เห็นสิ่งที่เราจะเป็นไปนะเป็นไพ่คิงถือไม้เท้าคิงก็คือเจ้าของกิจการคิดจะทำกิจการหรือจะ ทำการงานอะไรพวกนี้ทำได้เหรอควีน เหรียญก็คือสตรีที่มีภาคภูมิใจในกิจการของตัวเองคิงคือเจ้าของกิจการการงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเปลี่ยนแปลงขยับขยายเป็นความหมายที่ดีตนุกดุพระนะชะพันธุปุตตะอริดูศัตรู ศัตรูของเราก็ถือว่าดีจากศัตรูกลับกลายมาเป็นมิตรทำธุรกิจก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ความสนับสนุนเกื้อกูลทำธุรกิจร่วมหุ้นก็ดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทวดาคอยปกปักรักษาไม่ต้องกลัวเพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่เทวดาหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นไพ่พระสังฆราชคุ้มครองแคล้วคลาดให้จากโรคภัยทั้งปวงไม่ต้องเป็นห่วงแผ่นดวงที่ลุงพกทำให้ก็พกไว้ทำมาค้าขายก็พกใส่กระเป๋าตังไปก็ได้หรือจะใส่ หลังเคสโทรศัพท์ไปเจรจาค้าขายมันก็จะดีเพราะแผ่นดวงนี้เราเป็นดวงชะตาของเราทำอาชีพเกี่ยวกับอาหารการกินได้ ตนุกดุมพระสัชะพันธุปุตตะอริปัตตนิอาดูตำแหน่งคู่ครองคู่รัก ตำแหน่งคู่ครองคู่รักเป็นไพ่ จัสติสเป็นไพ่แห่งความแบกรับภาระต้องเหนื่อย ต่อสู้ฝ่าฟันเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำเพราะฉะนั้นธุรกิจธุรกรรมเราต้องช่วยกันเพราะมันเป็นไพ่ที่ดีไพ่ใบนี้ถึงจะมีอุปสรรคปัญหาต้องเหนื่อยอยู่บ้างแต่เราต้องมั่นใจในสิ่งที่จะเป็นไปเพราะไพ่แห่งความเหนื่อยแล้วคือความมั่นคงคู่รักคู่ครองที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ยจะเป็นใครก็แล้วแต่ มันเป็นไพ่แห่งความเป็นพ่อแม่หรือเป็นไพ่แห่งความภรรยา คู่สามีภรรยาช่วยกันหาช่วยกันสร้างหลักปักฐานมันก็จะมั่นคงเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความเหนื่อยจากการงานกิจการช่วยกันสร้างหลักปักฐานแล้วก็จะมั่นคง อนุกดุมพระนะชะพันธุปุตตะอาริปัตตนิมรณะอาดูจุดตายจุดอ่อน จุดตายจุดอ่อนไพ่ 5 เหรียญ5 เหรียญนี่คือให้ระวังเรื่องการใช้จ่าย ตังที่เรามีเราก็ให้ระวังไว้ใช้อะไรก็ให้เกิดประโยชน์ เพราะว่าไพ่ใบนี้บางทีมีเงิน เข้ามาก็ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายระวังไว้อย่าให้ใครยืมหรือบางทีมีเงินก็ซื้อเป็นอสังหาเป็นของไว้ซื้อเป็นอะไรไว้มันก็จะเป็นการดีเพราะบางทีเราจะเก็บเงินไว้เนี่ยมันเก็บเงินไม่อยู่มีคนรู้เขาก็จะมาเบียดเบียนหรือบางทีก็จะเจ็บป่วย มีเงินก็ซื้อเป็นอสังหาซื้อเป็นอะไรเป็นทรัพย์สินไว้เพราะว่าอายุเรายังน้อยอยู่เรายังก็เหมาะที่จะ ประหยัดมัธยัสถ์ออมการเงินการอะไรได้ดีมนุกดุมพระเดชะพันธุบุตตะ อาริปัตตนิมนะสุภะความสุขความสำเร็จความสมหวัง ความสุขความสำเร็จความสมหวังเป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่การงานกิจการงานขยับขยายถ้ามีโครงการที่จะทำงานกิจการขยายค้าขายถือว่าดีนะเป็นพ่อค้าวานิชธุรกิจส่งออกตามสถานที่ต่างๆหรือเดินทางค้าขายได้ดีดูตำแหน่งกรรมะการงาน ตำแหน่งการงานเป็นไพ่ที่ดีด้วยถ้าเรามีโครงการกิจการของเราตอนนี้ขึ้นทั้งคิงถือไม้เท้าควีนถือไม้เท้า ควีนถือเหรียญเป็นไพ่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนพลิกชีวิตจากฐานะหนึ่งไปฐานะหนึ่งซึ่งถ้ามีโครงการที่จะทำกิจการการค้าขาย เหนื่อยแล้วก็จะมั่นคงดวงชะตาดีเอาดูตำแหน่งโชคลาภ ตำแหน่งโชคลาภ ก็บอกให้ทราบว่ามันเป็นไพ่ ห้าดาบห้าดาบมันก็อาจจะมีปัญหา ความคิดขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่มีอำนาจที่เหนือกว่าหรือบางทีงานเราอาจจะผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่เห็นด้วยแต่เราก็มั่นใจในสิ่งที่ทำไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันก็จะ มั่นคงนี่คือดวงชะตาของเราเอาดูวินาศนะ วินาศนะ สถาบันการเงินมีผู้หลักผู้ใหญ่ความช่วยเหลือเกื้อกูลถ้าเราทำธุรกิจร่วมหุ้นอะไรพวกนี้ก็คือสามารถที่จะทำเรื่องเอาเงินจากสถาบันการเงินเข้ามากู้แบงก์กู้อะไรได้ก็ถือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ความช่วยเหลือก็ถือว่าดี ดูบทสรุป7 เหรียญเนี่ย7 เหรียญเปลี่ยนชีวิตเป็นไพ่ทำธุรกิจภาคภูมิใจในถึง ตัวเองหามาได้มาจากกิจการสามารถที่จะมีเงินซื้อรถ ทำธุรกิจซื้อบ้านกิจการได้ดวงชะตาถ้าดูตามไพ่ยิปซีขึ้นมาถือว่าไพ่ดีนะ ถึงจะมีอุปสรรคปัญหาอยู่บ้างแต่เราก็สามารถที่จะสร้างหลักปักฐานอายุเราก็ยังน้อยอยู่เพิ่ง22 ปีกับ 5 เดือน ก็ยัง ไปอีกไกลเพราะฉะนั้นคิดอะไรทำนะทำได้เลย การที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองปรับปรุงแม้แต่การงานการยอมเสียตำแหน่งเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราปล่อยวางแล้วชีวิตเราจะเปลี่ยนแปลงมาทางดีอย่าไปยึดติดกับชีวิตเดิมๆอย่าไปห่วงหาอาทรอย่าอะไรวาวรกับแบบความ ที่เราเคยเป็นกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแล้วดี ไล่ให้ดูปีหน้าเพราะว่านี้เรามาดูปลายปีแล้วช่วง2 เดือนนี้อาจจะ ทำให้เราคิดกังวลทุกทนอยู่ ช่วงนี้ก็ พฤศจิกาธันวานี้อาจจะอึมครึมอยู่นะ แล้วเราก็จะไปไล่ปีหน้าเลยเพราะว่านี้ลุงดูให้ปีหน้า มกรากุมภา มีนาความการเงินการงานกิจการปี หน้าดวงชะตาเราดี มกรากุมภามีนาเมษาอาจจะมีปัญหาติดขัดขัดแย้ง มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาดวงชะตาดี เนี่ยแต่มาระวังอีกทีคือการเสียตังค์บางทีเสียตังค์จากการลงทุนก็เป็นได้ช่วงนี้ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหาอาจจะมีการ จ่ายตังค์แต่ถ้าตอนนี้ถ้าเราไม่ได้มีการลงทุนหรือมีการซื้อขายเอาอะไรเงินไปใช้จ่ายที่กับการลงทุนนะมันก็จะเป็นการเจ็บป่วย ถ้าคิดว่าจะเสียตังค์อะไรพวกนี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงเสียตังค์เราก็เอาไปซื้อ เป็นธุรกิจกิจการเราก็ได้หรือทำอะไรก็ลงทุนก็ได้เป็นการลงทุน มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาดวงชะตาดีแล้วบทสรุปดวงชะตาเราดีมีเงินมีกิจการ มีบ้านมีรถยนต์ได้มั่นคงนี่ดวงชะตาดีนะถ้าดูมีอะไรถามเพิ่มเติมได้ ตอนนี้ ทำได้นะ
ค่ะ
โอเคถามอะไรอีกไหม
หนูมีเรื่องเรียนอยู่ด้วย
เรียนก็เรียนได้เรียนก็ถือว่าดี เรียนเสริมรายได้เพิ่มเติมได้
อืม
ทั้งเรียนทั้งทำกิจการค้าขายเราได้ไปได้ดีได้สวยไม่มีปัญหา ดวงชะตาลงไปปัญญาดีมีความสามารถเฉลียวฉลาด เนี่ยลุงจะบอกให้ดวงชะตาเราตอนเนี้ยบางคนช่วงอายุ22ปีเนี่ยบางทียัง เละละยังนั้นอยู่นะบางคนเนี่ยแต่เราก็สามารถที่จะมีกิจการมีการงานของเราได้จบออกมาเราก็ทำกิจการค้าขายเราได้ดีด้วยแต่ลุงจะแนะนำ ถึงเราจบออกมาเนี่ยเราจะเรียนสาขาไหนก็แล้วแต่นะเพราะว่าพ่อแม่ให้เราเกิดมาต้องเป็นนายตัวเองค้าขายทำกิจการค้าขายตัวเองแล้วก็ค่อยๆเก็บหอมรอมริบเดี๋ยวก็มั่นคงเองล่ะคือธุรกิจเป็นเจ้าของส่วนตัวเป็นเจ้าธุรกิจส่วนตัวภาคภูมิใจใน สร้างหลักปักฐานมาได้นี่คือดวงตาดีเดี๋ยวลุงจะดูช่วงอายุให้อีกทีหนึ่งแผ่นดวงลุงทำให้ก็พกไว้ ไปไหนมาไหนมีดวงติดตัว ขนาดคนที่เขาเกิดมาไม่รู้เวลาไม่รู้ จุดเกิดเนี่ย บางคนเกิดมาเนี่ยพ่อแม่ตายเกิดมามาให้ลุงเปิดดวงให้ทุกวันนี้เขาเป็น ตำแหน่งค้าขาย เป็นเจ้าของร้านอาหารอย่างนั้นแหละ เพราะดวงเขาน่ะแต่ให้เราลึกถึงพ่อแม่ไว้นั่นแหละ